สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง HIV นะครับ จากข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยจากเนื้อหารายการกลางเมืองตอน HIV ที่รักของไทย PBS นะครับ คือประเด็นมันอยู่ที่ว่าถึงแม้จะยังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาดเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าการแพทย์เนี่ยก้าวหน้าไปไกลมากแล้ว
ใช่ค่ะ มียาที่ควบคุมเชื้อได้ดีมากๆเลย
ครับ จนผู้ติดเชื้อสามารถใช้ชีวิตได้ยืนยาว มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเยอะเลย
แต่ว่านะคะสิ่งที่เราจะมาลงลึกกันวันนี้คือมันมีความขัดแย้งกันอยู่เหมือนกันนะคะ ระหว่างความสำเร็จทางการแพทย์ตรงนี้ กับทัศนคติในสังคม
ครับ
ที่ดูเหมือนจะยังตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่ทำให้ผู้ติดเชื้อหลายคนก็ยังลำบากอยู่ค่ะ
เอาล่ะ เรามาแจกแจงเรื่องนี้กัน คือเรื่องยานี้น่าสนใจมากนะครับ โดยเฉพาะหลักการที่เรียกว่า U เท่ากับ U
ค่ะ undetectable เท่ากับ untransmittable
ใช่ครับ ที่ข้อมูลบอกว่าถ้าผู้ติดเชื้อกินยาต่อเนื่อง จนกดไวรัสในเลือดได้สำเร็จ แบบว่าตรวจไม่เจอเชื้อแล้ว
อืม
ก็จะไม่สามารถถ่ายทอดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ให้คนอื่นได้อีกต่อไป อันนี้ถือเป็นความหวังใหญ่เลย เปลี่ยนมุมมองไปได้เยอะจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่น่าสนใจในประเด็นนี้คือผลของมันนะคะทำให้ผู้ติดเชื้อสามารถใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงคนทั่วไปมากๆ
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องการทำงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การสร้างครอบครัว แบบมีลูกโดยที่ลูกปลอดเชื้อก็ได้
ครับ แต่ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือความต่อเนื่องในการรับยา การเข้าถึงการรักษาแล้วก็การติดตามผล
อ่าฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นความท้าทายสำหรับบางกลุ่มอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมาก คือพอฟังแบบเนี้ยมันก็เกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยนะคะว่าในเมื่อการแพทย์ไปไกลขนาดนี้แล้ว
ครับ
แล้วก็มีการสื่อสารเรื่อง U equal U กันพอสมควร ทำไมข้อมูลจากรายการนั้นถึงยังชี้ว่าอคติในสังคมมันยังฝังรากลึกขนาดนั้นล่ะคะ
อืม เหมือนกับว่าความรู้ทางการแพทย์อย่างเดียวมันยังไม่พอจะเปลี่ยนความเชื่อหรือความกลัวของคนได้
คือจริง ๆ แล้วปัญหาหลักอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องไม่รู้ U เท่ากับ U อย่างเดียวนะคะ แต่มันคืออคติทางสังคมหรือสติกมา
ครับ สติกมา
ค่ะ ที่มันฝังแน่นมานาน คือมันเกิดจากความกลัว ความเข้าใจผิดๆที่ส่งต่อๆกันมา หรือบางทีก็มาจากทัศนคติเชิงตัดสิน
อ๋อ
ที่มองว่าการติดเชื้อเป็นเรื่องของพฤติกรรมส่วนบุคคลอะไรแบบนั้นนะคะ
แล้วผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างครับ ในชีวิตจริง ๆ ของผู้ติดเชื้อ
โหผลกระทบมันถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มันรุนแรงกว่าที่เราคิดค่ะ
ครับ
ทำให้ผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ไม่กล้าเปิดเผยสถานะตัวเอง ไม่กล้าไปตรวจ หรือบางทีก็หลุดจากการรักษาไปเลยเพราะกลัว
กลัวคนจะรู้
ใช่ค่ะ กลัวคนรอบข้างรู้ อย่างในเนื้อหาที่อ้างถึงรายการกลออางเมืองอะค่ะ ก็สะท้อนภาพนี้ชัดเจนมาก
อืม
เช่น บางคนอาจจะไม่กล้าบอกที่ทำงาน หรือแม้แต่กับคนในครอบครัว เพราะกลัวการตัดสิน กลัวถูกปฏิเสธ
โหหนักเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ซึ่งมันส่งผลเสียทั้งต่อสุขภาพกายที่อาจจะไม่ได้รับการรักษาต่อเนื่อง แล้วก็สุขภาพจิตที่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงตลอดเวลา
เออ จริงด้วยนะครับ กลายเป็นว่าพอเราเน้นเรื่องความสำเร็จของยามากๆ คนอาจจะเข้าใจไปว่าปัญหา HIV มันคลี่คลายไปเยอะแล้วด้วยการแพทย์
ใช่ค่ะ อาจจะมองข้ามไป
จนอาจจะลืมไปว่ามิติทางสังคม การยอมรับ การอยู่ร่วมกัน มันยังเป็นปัญหาใหญ่ที่หนักหนาอยู่สำหรับผู้ติดเชื้อ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง คือนี่คือช่องว่างสำคัญเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ชี้ให้เห็นถึงความพยายามของผู้ติดเชื้อนะคะ ในการดูแลกันเอง สร้างกลุ่มช่วยเหลือกันเพื่อรับมือกับทัศนคติเหล่านี้
ครับ
แต่มันก็สะท้อนว่าสังคมโดยรวมอาจจะยังไม่ได้ให้การสนับสนุนเท่าที่ควร เนี่ยแหละค่ะคือภาพรวมที่เราเห็น คือความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่ไปข้างหน้า แต่ทัศนคติทางสังคมยังคงเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นอยู่
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ เราควรจะทำยังไงต่อกับช่องว่างนี้ดี
เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า นอกจากเรื่องการพัฒนายาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และการให้ความรู้ที่ถูกต้องแม่นยำ เรื่อง U เท่ากับ U อย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ย
ครับ
อะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่จะช่วยทลายกำแพงอคติในใจคนได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงทัศนคติของสังคมได้อย่างยั่งยืน
อืม น่าคิดมากครับ
อาจจะเป็นเรื่องการสร้างพื้นที่ปลอดภัย การมีกฎหมายคุ้มครอง หรือว่าเป็นการส่งเสริมความเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้งกว่าแค่ข้อเท็จจริงทางการแพทย์ เพื่อให้ผู้ติดเชื้อ HIV สามารถใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี เท่าเทียม โดยที่ไม่ต้องเผชิญกับความกลัวจากการถูกตีตราอีกต่อไป อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยนะคะ ที่ท้าทายสังคมเราทุกคนให้ช่วยกันขบคิดต่อไปค่ะ